ไม่ชอบลิเวอร์พูล ไม่ชอบลิเวอร์พูล
เออโอเคไม่ชอบลิเวอร์พูล
<laughs> แต่กันในแบบที่ผมชอบฟุตบอลแมนยูไงเป็นเด็กผีก็เลยไม่ชอบลิเวอร์พูลแต่ว่าจริงๆไม่ได้ไม่ชอบหรอกผมแค่ทำให้มันเกิด
เด็กผีปะเนี่ย โอเคเด็ก
conflict ให้มันดูสนุกขึ้นเฉย
คนที่สองนะคะมาฟังกันเลยค่ะ
ๆสวัสดีครับผมจาพัชระครับผม
ค่ะ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบมีอะไรบ้าง
สามอย่างใช่ไหมครับ
สามอย่าง
เอาสิ่งที่ชอบก่อนละกันผมเป็นคนชอบตื่นเช้า เป็นคนที่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตื่นเช้าตลอดแบบไม่เกิน7 โมงตลอดไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนก็ตื่นเช้าครับมันแบบติดมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้
อือหือ
อันที่สองคือผมชอบกินขนมหวานมากเป็นขนมหวานแบบเป็นขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเราจะชอบแบบ
อ่าฮะ
อาจจะไม่ได้กินเยอะแต่ว่าเราแบบพอมีก็ขอชิมหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
ก็คือได้หมดเลยขนมหวาน
ใช่ครับ อันที่สามคือผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนมาก หมายถึงว่า ผมจะแบบว่าแบบในห้องผมมันคือจะแบบเหมือนให้เรานอนหลับสนิทอะเพราะว่าพอเราทำงานแบบนี้มันหมายว่าเราจะได้พักผ่อนน้อยอะไรก็ตามเวลาเรานอนก็จะแบบให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดอะไรแบบเนี้ยก็เลยเป็นคนให้ชอบเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนมากครับ
ก็คือนอนได้ทั้งวันนี้คือนอนได้
ไม่ครับหมายถึงว่า แบบอุปกรณ์นอนต้องสบายสุดแบบว่าผมสบายแบบ
เออ
เตียงสบายอะไรครับ
รู้ยัง
แต่พอ บวชมาแล้วก็รู้สึกว่านอนไหนก็ได้แล้ว
รู้ยังรู้ยัง
ไอ้พูดจริงนะแต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยเราต้องแบบลองแบบให้ความสำคัญกับการนอนแบบเอ้ยต้องมีแบบหมอนนี่พอไปบวชปุ๊บโอเคนอนไหนก็ได้แล้วออกมานอนไหนก็ได้แล้วโอเค
รู้ยังว่ามันมีการแข่งนอนแล้วนะ
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแต่ผมเป็นคนไม่ได้นอนแบบกลางวันเงี้ยก็แบบว่าไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นใช่
อ่ะสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ
สิ่งที่ไม่ชอบเหรอครับ ไม่ชอบทุเรียน
ไม่ชอบทุเรียน
ใช่ <laughs> เยี่ยมไม่ชอบทุเรียน อันที่สองอะฮะ ไม่ชอบอะไรดีไม่ชอบลิเวอร์พูล
เออโอเคไม่ชอบลิเวอร์พูล
<laughs> แต่ว่าจริงๆไม่ได้ไม่ชอบหรอกครับหมายถึงว่าเขาเป็นคู่แข่งกันในแบบที่ผมชอบฟุตบอลแมนยูไงเป็นเด็กผีก็เลยไม่ชอบลิเวอร์พูลแต่ว่าจริงๆไม่ได้ไม่ชอบหรอกผมแค่ทำให้มันเกิด
เด็กผีปะเนี่ย โอเคเด็ก
conflict ให้มันดูสนุกขึ้นเฉยๆแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันที่สามผมไม่ชอบเหรอ เป็นคนไม่ชอบนอนดึก ผมเป็นคนไม่นอนเลยเพราะรู้สึกว่าโดยที่เราเป็นคนตื่นเช้าอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบตื่นเช้า7 โมงเมื่อไหร่ที่ผมนอนตีหนึ่งตีสองผมตื่น7 โมงเงี้ยไม่เหมือนกับเรานอนน้อยทีเนี้ย mood อารมณ์เรามันจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราแบบ
ไม่เต็มที่
ใช่มันจะรู้สึกว่าเราไม่เต็มที่กับแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ชอบ
นอน ปกติกี่โมงคะถึงได้นอนแล้ว
ถ้าปกติเลยก็ประมาณ5 ทุ่ม
ดึกอยู่นะ ดึกอยู่นะ
ก็ ดึกอะครับ5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มอย่างเงี้ย
ก็ครบ8 ชั่วโมงแล้วถ้าเกิดตื่น7
อ๋อ
โมงอะไร
คือขอให้ครบ8 ชั่วโมงแค่นั้นพอ
เออใช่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 ครับครบ8 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นแหละครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
ถ่ายรูปนะคะ